สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา test Dps นะครับ Dps เดิมนะ ก่อนที่ผมจะอัพสกิลคีของคลาสใหม่นะครับคลาสสาม Guillotine นะ ก็เดี๋ยวเรามาลองก่อนว่าของคลาสแรกมันประมาณไหนนะ เดี๋ยวผมจะลองดู Dps ที่ตีหมานะ ก่อนอัพสกิล นะครับ เนี่ยครับสกิลที่เป็นคลาสของ Guillotine นี่คือจะมี ตัวเนี้ยครับ เป็นเมื่อโจมตีคี มีโอกาส สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่ได้รับบาดแผลรุนแรงหนึ่ง แก่เป้าหมายอะไรอย่างเงี้ยครับ คือกับสองผมจะลอง passive สองสกิลนี้ก่อนเนาะ ส่วนสกิลอื่นนี่ผมว่ามันจะเป็น Roller Caster กับอันนี้นะครับ ที่เป็น combo กัน เดี๋ยวผมจะลองให้ดูเนาะ ถ้าไงเดี๋ยวมาลองสกิล ที่เป็น passive ก่อนเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปตีตีที่ยังไม่ได้อัพก่อนเนาะว่ามันจะเป็นเท่าไหร่นะ โอเค เดี๋ยวลองเลย เราเดี๋ยวลองเราลองหนึ่งนาทีเนาะ เดี๋ยวเริ่มเลยนะครับ สกิลที่ผมจะใช้ก็จะมีแค่ สองสกิลนี้นะครับ ก็คือ เป็นคิ เพิ่มคิแล้วก็ พิษนะครับ เคลือบพิษนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปใส่กระต่ายตะกแตนกันเลยจะได้คีบ่อยนะ ครับ เดี๋ยวเราเริ่มเลย โอ้หนึ่งสอง แต่เหมือนสกิลนี้มันจะต้องดู Dps นะ มันน่าจะไม่ได้เพิ่มคีที่มันเกิดขึ้นเนาะครับ มันเหมือนมันสร้างสร้างบาดแผลหรือบาดเจ็บ มันน่าจะเป็น damage เสริมเนาะ คล้ายๆพิษที่มันเพิ่มขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวเราจะดูกันที่ damage ต่อวิ แล้วก็ damage รวมเนาะ หลังอัพสองสกิลนั้นเนาะ เดี๋ยวผมจะจะอัพเป็นสองสกิลเลยนะ มันจะได้ไม่นานนะ เพราะว่ามันเป็น passive ยังไงก็ต้องอัพอยู่แล้วนะครับ ไม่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 ต้องลองทีละสกิลดีกว่าเนาะ ประมาณเจ็ดสิบสามล้านนะ damage รวม damage รวมประมาณเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ถึงเจ็ดสิบห้าล้านเนาะ damage ต่อวิประมาณ เท่าไหร่อ่ะ หมื่นสามมะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู เลยนะ ถ้าอัพสกิลแล้วมันจะประมาณไหนนะ เดี๋ยวเรารีนี่เลย ดูเลยนะสอง skill นี้อีก skill หนึ่งคือ หลังจาก Enchant พิษแล้ว เมื่อโจมตีเป้าหมายจะเพิ่มโอกาสติด พิษ หกเปอร์เซ็นต์ เวลาติดพิษ มากขึ้นเนาะโอเคเดี๋ยวถ้าไงเราไปลองเลย อันนี้อัพเต็มไปเลยนะ ส่วนท่านี้เดี๋ยวผมดูก่อนเนาะ ท่านี้ก็เป็น skill ติดตัวเนาะเดี๋ยวผมอัพสาม skill นี้เลย เดี๋ยวดูก่อนว่า มันบอกว่า หลังจากใช้พิษ เพิ่มขึ้นอีก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อตนเองทำเป้าหมายสู่ สถานะพิษ จะได้รับ P damage นะ เพิ่มธาตุพิษอีก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โอเค อัพไปเลยครับ ตัวนี้น่าจะทำให้แรงขึ้นนะ โอเค แต่ส่วนท่านี้เหรอ ท่านี้เดี๋ยวอัพ อัพเต็มเลยก็ได้ครับ เพราะว่ามัน มันจะเพิ่มเวลาติดพิษเนาะ คือหลักๆเราจะอัพ passive ก่อนเนาะ โอเค เดี๋ยวอันนี้ผมอัพไว้ห้ากันเนาะ แล้วเดี๋ยวผมอัพนี้สิบเนาะ ผมจะได้ลองให้เพื่อนๆดูเนาะ เพราะว่า ไอ้ status ผมมีแค่นี้เนาะ แล้วท่าที่แรงจริงๆคือท่า ท่านี้นะ เนี่ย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  เพราะว่า ไอ้ตัวนี้มันคือหมุนเก็บ stack เนาะ ที่ ที่จากดูรีวิวผ่านๆมานะ แต่ส่วนท่านี้คือขว้าง damage ไปนะ โอเค เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวผมเอาอัพเลย เดี๋ยวผมดูท่านี้ก่อนนะ มัน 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 มันดีไหม ท่านี้มันเหมือนแบบ เหมือนเราทิ้งพิษอะไว้กับพื้นนะ แต่เดี๋ยวว่ากันอีกทีหลังครับ เดี๋ยวเก็บ job ก่อนมาลองเนาะ เดี๋ยวดูก่อนเนาะว่า skill ไหนมันน่า อันนี้มันทำให้ป้องกันเนาะ ถึกขึ้นนะ อันนี้ อ๋อ อันนี้คือพุ่งใส่เป้าหมายนะ ข้างหลังจะเป็น skill หมดแล้วเนาะ แต่อันนี้ก็น่าอัพนะครับ เพราะว่ามัน มันเขียนว่า เมื่อสังหาร เมื่อสังหาร ศัตรูได้ครับ จะได้ เอช พี คืนมาเนาะ เป้าหมายทั้งหมดในขอบเขต จะฟื้นฟู เอช พี สิบสอง เดี๋ยว เดี๋ยวเราพวกนี้เอาไว้ที่หลังเลยนะ เดี๋ยวเราเอา skill ที่มันทำให้แรงขึ้นก่อนเนาะ เอาหลักๆจะเอาแค่ทั้งหมดนี้คือจะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า skill นะ ที่ผมจะเอาไปก่อนเนาะ ไปแล้วเราเราไปดูเลยว่า ว่า damage มันจะขึ้นแค่ไหนนะ เดี๋ยวอันนี้ผมใส่ไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราผม test ที่หลังนะ ผมเมื่อกี้เพราะผม test Dps มาเดี๋ยวผมไอตัวนี้เดี๋ยวผม test ที่หลัง โอเคเดี๋ยวเราลอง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 ก่อนเนาะว่า จะประมาณไหนนะครับ เอาตะกแตนไปตี โอเคเราเริ่มเลยเนาะหลังจากอัพ skill แล้วนะ จะได้แค่ไหนนะไปดูกันครับ ดู damage คีแรงขึ้นอยู่นะครับเมื่อกี้ประมาณล้านสองนะตอนนี้เป็นล้านสามห้าแล้วนะครับ เมื่อกี้ damage รวมมันหกสิบ damage รวมประมาณเจ็ดสิบล้านเนาะเจ็ดสิบสี่ล้านนะ หนึ่งนาทีนะเดี๋ยวเรามาดูรอบนี้จะประมาณไหนนะ ก็ Dps ต่อวิก็จาก สายตาก็ขึ้นมาอยู่ราวๆเกือบพันหนึ่งนะ โอเคหมายความว่าทำให้แรงขึ้นนะเพราะว่าตอนนี้ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าปึ๊บ เป็นแปดสิบเอ็ดล้านนะ damage รวมคือแปดสิบเอ็ดล้านจากประมาณ เจ็ดสิบห้าล้านนะครับก็ พอเปลี่ยนคลาส Guillotine ก็จะมีท่าที่ทำให้ damage แรงขึ้นนะครับในระดับหนึ่งนะ โอเคเดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวเรามาลอง skill ต่อเลยนะครับ ดูดูว่ามันจะได้มันจะตีมันจะแรงประมาณไหนนะ โอเคจะเป็นสองสอง skill นี้นะครับ combo นะ โอเคเริ่มเลย มันจะหมุนเก็บ stack ก่อนเห็นไหมครับ stack มันขึ้นตรงข้างบนอ่ะพอเสร็จแล้วเราก็ปล่อย skill นี้ ยี่สิบเจ็ดล้านนะ โอ้โหแรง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 มากนะเดี๋ยวลองดูอีกทีนะเพื่อนเพื่อนเพื่อน ไม่ใช่สองล้านนะยี่สิบเจ็ดล้านนะเพื่อนเพื่อนแต่ต้องเก็บ stack ให้ครบสิบนะ หกเจ็ดแปดเก้าสิบปล่อย ไม่คี หมายความว่าถ้าคี ถ้าคีคือยี่สิบเจ็ดนะเมื่อกี้ไม่คีคือสิบล้านนะ โอเคดูอีกรอบครับ เอ้ย ทำไมมันสิบอะ อ๋อ ไอตัวเคลือบพิษผมหายครับ เดี๋ยวผมเคลือบพิษก่อนเนาะ มา หมุนอีกครับ แล้ว cooldown ไม่ได้นานมากครับ ผมว่าใช้ต่อเนื่องได้นะ ยี่สิบแปดล้านนะ โอ้โห ดูบอสหมาลงลงเยอะเลยนะครับ damage หมุน เก็บ stack stack จะอยู่ล่าง ล่างข้างบนนี้นะครับ นี่ครับ stack อยู่ตรงนี้ ท่านี้ดีนะครับใน พี วี พี ผมว่าเอาไว้จัดการ mage ได้นะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะถึกมากแค่ไหน นี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ล้านครับ อยู่ราวๆนั้นครับ โอ้ ก็ถือว่า skill นี้เป็น skill ที่แรงนะ ดูบอสหมาเลือดลงเยอะนะ จากการตีธรรมดาระยะหนึ่งกับตีอันนี้นะ แต่ถ้าคีหมุนนี่ประมาณ สองล้านนะ เนี่ยแต่แต่มันแรงคือท่าที่เป็น combo นะครับ มันคือทั้งหมดประมาณ ยี่สิบเจ็ด ถึงยี่เกือบ ยี่สิบเก้า ล้านนะ ใช่ไหม ใช่เลยเพื่อนๆ มันไม่น่าจะเป็น สอง ล้านนะ อ่ะ เดี๋ยวเรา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 รีนี้แล้วลองลองลองหมุนดูว่า skill combo ชุดหนึ่งมันเท่าไหร่นะ ถ้าคิเนี่ยครับประมาณนี้เลย อ๋อ นี่ไงมันมีบอกอยู่นี่ครับ ยี่สิบแปด ก็น่าจะเป็นเป็น ยี่สิบอะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าถ้าสมมุติเราตีเป็น combo เนาะ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่าถ้า combo คราวนี้ถ้าเรา combo แบบล่าบอสไปด้วยครับ มันจะประมาณไหนนะ โอเค เริ่มเลยนะครับ ผมว่ามันน่าจะเหมาะสำหรับเอาไว้ พี วี พี นะ เนี่ยครับ เพราะ เพราะ เพราะว่าเราตีเร็วกว่านะ เพื่อนๆลองดูนะ เราตีแบบเร็วกว่าเนาะ เห็นไหมครับ พอดูดู damage แล้วถ้าเราเอามาเป็น combo ล่าบอสนี่ไม่ work เนาะ แต่ถ้าใน พี วี พี อะครับ ผมมั่นใจว่าแรงแน่นอน เพราะว่าสมมุติตัวที่เราเข้าไม่ถึงอย่างเช่น mage หรืออะไรเงี้ย เพื่อนๆก็สามารถใช้ท่านี้เนาะ คือเราไม่ต้องไปหมุนเก็บกับ mage ก็ได้นะครับ หมุนเก็บกับตัวตีใกล้ก็ได้ แต่พอตอนใช้ skill skill ปาดาวกระจายออกไปท่านั้นนะครับ ปามีดนะครับ เราก็ค่อยไปโฟกัสที่ mage นะ สรุปก็คือตีธรรมดาแรงกว่าเนาะ ถ้าเราจะเอามาล่าบอสนะ ไม่ผ่านนะ skill นี้ ล่าบอสก็คือตีธรรมดาดีกว่าครับ โอเค skill ก็จะประมาณนี้นะ ส่วน skill อื่นนะ ส่วน skill อื่นก็ ผมว่าอันนี้มันก็ทิ้งพิษไว้กับพื้น ก็เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะ เดี๋ยวผมเพราะว่าผมหลักๆผมจะตีธรรมดานะ ผมก็เลยอัพ skill พวกที่เพิ่มความเสียหายแบบธรรมดาก่อนเนาะ ในส่วนของ skill ในอนาคตเดี๋ยวผม ผมจะลองอัพอีก อีกทีหนึ่งเนาะ แล้วเดี๋ยวอาจจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูเนาะ แต่ตอนนี้คือจะให้ให้ลองดู skill ที่เพิ่มมาเป็น passive ครับสำหรับจากแอดคอร์สเป็น Guillotine มัน damage เพิ่มมาประมาณไหนเนาะ ก็เพิ่มมาราวๆไอต่อวิก็แปดร้อยถึงพันหนึ่งเนาะ ส่วน damage รวมเนาะหนึ่งนาทีตีหมานะ หนึ่งนาทีตีหมาก็อยู่ราวๆจากแอดคอร์สยังไม่ได้อัพ skill ก็คือทั้งหมดมัน เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบสี่ล้านเนาะ แต่พอเป็น Guillotine อัพ skill เป็นแปดสิบเอ็ดล้านนะ ก็จะประมาณนี้ครับ skill วันนี้ก็จะมาพูดประมาณนี้นะครับ ส่วน skill อื่นก็เดี๋ยวติดตามรีวิวในต่อๆไปนะ เพราะว่าผมอาจจะทำเซต พี วี พี ไม่ได้เป็นเซตแบบนี้หรอกครับ เซต พี วี พี ก็น่าจะอีกแบบหนึ่งนะ แต่เดี๋ยวถ้าไงเพื่อนๆก็ค่อยคอยติดตามแล้วกันครับว่าจะเป็นยังไง แต่เดี๋ยวผมขอลองก่อนวันนี้วันแรกเนาะ ก็อยากมาทำให้เพื่อนๆดูก่อนว่าว่า skill ที่เป็น Passive Damage พอเราเปลี่ยนแล้วมันจะเพิ่มแค่ไหนนะ โอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ขอบคุณที่เพื่อนๆติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ